ลุ้นหลังนี้ครับพี่น้อง เห็นหยัง เห็นเสือกกันบ่ นั่นแหละ นี่แหละ
ออกจากฮูเลยพี่น้อง โอ้ย คือเห็นแต่เลือด โอ้ย พี่น้อง เดี๋ยวๆๆ พี่น้อง มันแล่นมาสิพี่น้อง พี่น้องอยู่ครับพี่น้อง ปักใหญ่นะครับพี่น้อง
มา อยู่ปะ เอาไป เอาไป
พี่น้อง พี่น้อง พี่น้อง
เฮ้ย
พี่น้องครับ มาทางนี้ครับพี่น้อง เฮ้ย นี่ครับ ตายแล้วครับพี่น้องครับ เดี๋ยวจะเข้าเลยครับพี่น้อง อันนี้ออกกันเต๊ะตอนไหนวะครับ เดี๋ยวถ้าเบิ่งเดี๋ยวพี่น้อง
หมานหมานครับ หมานมาแล้วครับ แต้มแรกครับ แต้มแรกพี่น้อง
แต้มแรกครับพี่น้อง พี่น้องเอ้ย
ใหม่ๆ เลย
หมานบ่ครับ
หมานหมาน
นะครับ ถืกเลือด
เอา หางไหม
ครับพี่น้อง ค่อยๆ กันนะ ค่อยๆ กันนะ
หมานครับพี่น้อง หมาน แต้มแรก งูแผงอยู่นี่
ครับพี่น้อง
เห็นบ่ เอ้ย
แต้มแรกครับพี่น้อง แต้มแรก
ยกโป้ ยกโป้ มันหมาน
แต้มแรกครับพี่น้อง
เอ้ย หมานหมานครับพี่น้อง วันนี้ก็สิพา มายามกับหนูครับพี่น้อง มากับพรานต้นคือเก่าเนาะ มากับพรานต้น แต่ว่าบ่ได้ใส่ให้พี่ให้น้องเบิ่งเด้อครับเด้อ เพราะว่ามันมามืดแล้วนะ ก็เลยพากันฟ้าวดัก เดี๋ยวพรานต้นสิพาพี่พาน้องไปยามกับแม่นบ่มื้อนี้
ครับผม เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งกับก่อน ยามสองเทื่อครับผมมื้อนี้
สองรอบ
ยามสองรอบครับ
รอบ 3 ทุ่มกับรอบ 6 ทุ่มเนาะ
แม่นครับ คือกลับครับ มีธุรกิจอีกอยู่ครับผม
เออ หมานบ่หมานกะ คือไปตามรับชมนำกันตัว
จะค่อยเบิ่งนำกันครับพี่น้อง
เออ ไป ไป ไปครับพี่น้อง พรานต้นสิพาไปยาม
พาลงไป
<laughs> ไปอันไหนเกาะ
ลงไปนี่ครับ
<laughs> ไป ลุ้นหลังนี้ครับพี่น้อง เห็นหยัง เห็นเสือกกันบ่ นั่นแหละ นี่แหละ
ออกจากฮูเลยพี่น้อง โอ้ย คือเห็นแต่เลือด โอ้ย พี่น้อง เดี๋ยวๆๆ พี่น้อง มันแล่นมาสิพี่น้อง พี่น้องอยู่ครับพี่น้อง ปักใหญ่นะครับพี่น้อง มา
อยู่ปะ เอาไป เอาไป
พี่น้อง พี่น้อง พี่น้อง
เฮ้ย
พี่น้องครับ มาทางนี้ครับพี่น้อง เฮ้ย นี่ครับ ตายแล้วครับพี่น้อง พี่น้องครับ เดี๋ยวจะเข้าเลยครับพี่น้อง อันนี้ออกกันเต๊ะตอนไหนวะครับ เดี๋ยวถ้าเบิ่งเดี๋ยวพี่น้อง
หมานหมานครับหมานมาแล้วครับแต้มแรกครับแต้มแรกพี่น้อง
แต้มแรกครับพี่น้อง พี่น้องเอ้ย
อันนี้อหย่างนี้
อันเกินนึงครับนี่
หนูหนูหนู
ครับผม
ตีตะดังครับพี่น้อง
ดูดูดู
โอ้ติดใหม่ๆเลย
หมันบ่ครับ
หมานหมาน
นะครับถือเลือด
เอาหางไหม
ครับพี่น้องค่อยว่ากันนะ ค่อยว่ากันนะ
หมานครับพี่น้องหมานแต้มแรก หนูแผงอยู่นี่
ครับพี่น้อง
เห็นบ่ เอ้ย
แต้มแรกครับพี่น้องแต้มแรก
ยกโป้ยกโป้มันหมาน
แต้มแรกครับพี่น้อง
เอ้ย หมานหมาน รุ่นหลังนี่ครับพี่น้อง เป็นไง อ๋อนั่นนี่นอนเข็งแมงอยู่นะ <laughs> ดึงขึ้นมาหลอด ตาสวดเขา ว่าแต่เป็นหนู
พี่น้องเอ้ยถือกลางตัวตัวนี้ นี่หมุนอับยับ
หนูทองขาวครับพี่น้อง เตรียมสองเอาคือเอาว่าแต่เป็นหนู
แต้มสอง
หมานหมาน
แต้มสองครับ
ตาสวดก็เอาแล้ววะ <laughs> พี่น้องเอ้ยนี่เขาว่าไปขี่กับพ่อกบ
มาหาใส่หนูครับพี่น้อง เทว่าได้กบครับ
หมานหมาน หมานครับพี่น้องหมานหมานนี่แหละเขาว่าไปขี่กับพ่อเฮ็ด
เห็นบ่ครับผมไปใส่กุ้ง
รุ่นนี้พี่น้องเบิ่งรุ่นกระดูกคอดูมันพี่น้องเอ้ยหนูทองขาว
หมายที่สามครับหมายสาม
สามเต็ม
หมายสามสามแต้มครับ
นั่นครับพี่น้อง หมานมาอีกแล้วครับพี่น้อง โอ้โห บอกละตัวหมานมาอีกแล้วครับพี่น้อง ยก นั่นเห็นบ่ ปลดก่อนปลดก่อนปลดก่อนจังให้พี่ให้น้องเบิ่ง ยกมือ
แต้มที่สี่ครับแต้มที่สี่
หมานครับหมานพาดต้นหากินหมานคือเก่าครับผม
แต้มที่สี่ครับพี่น้อง
หมานครับหมาน เห็นบ่ นี่แหละครับ กับสิ่งครับพี่น้องไม่ได้สร้างจาก เน็ตเด้อครับเฮ็ดเอาเองครับผม แต่งเอาเองครับ ดูนะห่างก็ง่าย จับทางใต้จับทางใต้ โอเคได้แล้ว เบิ่ง นั่นแหละครับโอเค มันๆครับมันๆ ไปลุ้นหลังต่อไปครับพี่น้อง รอบนี้จักตัวก็พานต้น
รอบนี้สี่ครับผม
สี่ตัวเนาะ
ห้าตัวนะกบแล้วพี่น้อง
<laughs> เอากบเอวะ กบเอว
ผมดักหนูแต่ว่าผมได้กบ ไปพี่น้องไปเดี๋ยวไปชม กันครับผม
ไปพี่น้องไปพักผ่อนก่อนขออีกรอบครับ อีกรอบนึงก็6 ทุ่มหมดแล้วพี่น้องไม่ทำอีก ดีบ่ดีก็เก็บกลับเลยครับเพราะว่า เฮาก็มีภารกิจเนาะ
ครับผมดูเดี๋ยวก็โดนครับ
ครับครับ
เอาไปทางอื่นอีก
มื้อนี้ก็ มาดักหนูทำคลิปทำหยังให้พี่ให้น้องเบิ่งครับ
โอ้ บอกเว้ย
มาลุ้นหลังนี้ครับพี่น้อง
พี่น้องเอ้ย
มาลุ้นหลังนี้มาลุ้นหลังนี้
พี่น้องเอ้ยคุณนะครับ
อันนี้เป็นกิโลครับพี่น้อง มาอีกแล้วมาอีกแล้วพี่น้อง
พี่น้องครับ สุดๆครับสุด
เป็นกิโลครับพี่น้อง
ๆสุดๆครับสุดๆตัวนี้ครับผม
หนูผู
เป็นหนูแม่ครับ โอ้พี่น้องเลย สุดยอดวะครับตัวนี้ครับ เอาพี่น้องสุดๆแล้วครับผม
เป็นรุ่นหลังต่อไป
ผมว่ากลับผมหา โอ้ตัวนี้แห้งไงครับพี่น้องเอ้ย
ไปครับ รุ่น
เป็นไงครับพี่น้องครับพี่น้อง
มา ว่าละตัว
พี่น้องครับ
ไงครับวะ
พี่น้องครับพี่น้อง กำลังงามครับพี่น้องกำลังงาม้
เฮ ย
กำลังงามครับ ตัวนี้นะครับตัวนี้แข็งนะครับพี่น้อง
นั่นตัวละ
สุดๆครับสุดๆ ไปครับพี่น้อง
เอา
ไปครับพี่น้อง โอ้
ปลดดู
พี่น้องเลย
เบิ่งบัดนี้
โอ้ ตัวนี้ตาจะถือช่วง อันนี้ครับพี่น้อง
มันครับพี่น้องมัน
ครับเดี๋ยวค่อยไปรับชมกันครับผม
ไปหลังต่อไปครับ
ครับ
<laughs> มือกลองสิตกน้ำพี่น้อง <laughs> ตัวใดบ่ถือก็เก็บครับพี่น้อง ยามสองรอบครับ พอได้อยู่ได้กินก็เอาละ มื้ออื่นมีภารกิจเนาะพานต้นเฮา
ครับผม ต้องมีธุรกิจ
ต้องเก็บกลับครับพี่น้อง เบิ่งหลังนี้ดูเป็นจังได
ยืมซิมครับ ยืมซิม ยืมซิมครับพี่น้อง ยืมซิม
เก็บครับ บ่ได้อยู่ค้างคืน สรุปยอดครับคืนนี้พี่น้อง หกตัวครับพี่น้อง มีตัวใหญ่สี่ ตัวน้อยสองครับผม นี่แหละครับ แล้วก็พากันเก็บกลับเลยเด้อเนาะ พรานต้นเนาะ
กลับเลยครับ เพราะว่าต้องเฮ็ดภารกิจอีกครับผม
มื้ออื่นมีภารกิจเนาะเฮาเนาะ
ครับผม มันมาไกลครับ ทำ
เอาพอได้กินเนาะ
ครับผม บ่ต้องหวังหลายครับ
เออ
โอเค พออยู่พอกินพอครับพี่น้อง
นี่แหละครับ ยอดก็คือหกตัวครับ ใส่กับ 19 หลังครับผมพี่น้อง ก็ฝากพี่ฝากน้องกดซับสไครบ์ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งเพื่อบ่ให้พลาดคลิปใหม่ๆเด้อครับเด้อ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับผม พรานต้น
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีพี่ สวัสดีน้อง
ครับผมครับ คือคลิปหน้าก็ค่อยติดตามกันใหม่ครับพี่น้อง ค่อยรับ ฝากรับอันนี้นำนะครับพี่น้อง การหาอยู่หากินส่ำนี้นะครับ
ครับผม
ครับ
ครับ สวัสดีครับพี่น้อง อย่าลืมกดติดตามช่องขุนแผน ชาแนล 90 หรือขุนแผน พาเล๊าะเด้อครับพี่น้อง ขอฝากช่องนี้ครับ ช่องน้อยๆ น้องใหม่ในวงการครับพี่น้อง สวัสดีครับผม